สวัสดีค่ะทุกคนบางยากรพันพาบักบกเด้อพี่น้อง พาบักบกไปสายยาย
พาผากร้านไปกรุงเทพ
พาปากลายไปกรุงเทพ
อืม
เอา นั่งพาผู้เดียวเด้อ เออ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ยนั่นเจ็บสวงอยู่กับเห็นบ่เนี่ย
สิไป
ยายกรกับข้านมาเอากระไดเนาะ
สิไปเต้นงานบวชอยู่หุ่นเนาะร้องเพลงอยู่พี่น้องเอ้ยม่วนม่วนม่วน
เดี๋ยวจะ งานงานข่อยสงกรานต์กะบ่ได้ทายมันติดเลยกับสีบอกเขาแน่
ลูกกาบ่ได้ทายดอก
ก็บ่ได้ไปทาย
มีเพลง
อู้ยมีแต่รุ่นสิบหกสิบเจ็ดไปเต้น
เอ้ยม่วนค่ะกันยังวะ
พาไปยายก่อน กินข้าวอิ่ม กินข้าวก็ต้มงัวอิ่มพี่น้องมันจะยายก่อนไปฝากบุก
<laughs>
มันเคยกินข้าวหลายทำอย่างนั้นเตือหลายแห้งเลย กินเจ็ดว่าเกินเหตุเกินเกินผลเขาว่ะ
เก็บไว้โดนลายพี่น้อง หน่วยดีหน่วยเสียคือว่าเนาะ
เจ็ดว่าหน่วยอาบ่
เออก็เลยหน่วย <laughs> อ่า
เก็บมาแต่จากปีจากเดือนแล้วล่ะ
เอ๊ะแต่เดือนพฤศจิกาเนาะ
เปลือกมันเอาไว้จะดังไฟเด้อ
เอ๊ะเดือนพฤศจิกาพี่น้อง
ยับมาอีกก็ได้ตัวยับเคียงมาหาพี่น้อง เดี๋ยวก่อน
อืม
ยับมา หันอันพามาทั้งผีเออ อืมพอดี พาปะพาละก็ได้พี่น้องมันน้ำแน่ เอาเปลือกบักบกเอาบักบกนี่นะมาห้องมันนี่บ่มีบ่ บักบกเตียพาได้เอาขึ้นมาตั้งโต๊ะพี่น้องเบิ่ง
อืมเก็บว่าพี่น้อง
บ่บักบกนั่นแม่ พาได้ครึ่งถาดเออเออ นั่นแม่นอยู่เออนั่นละ
ค่อยก็ นี่ค่อยก็
อืม
โอ้กินก็ยาก ว่าเสียหาถ้ามีมีแหลมๆมาป้ายนี่นี่มันมีแหลมนี่จังซี่พี่น้อง
อืม พาไป
ใส่สีก่อน
อืม
เอาไว้ถ้ากินที่หลังนะง่าย
อืม ยายสมอนเพิ่นอยากให้ร้านใดมันสิไปสร้างกกอกให้จะได้แม่ออบไลฟ์สดอยู่
โอ้ได้เห็นบ่
ไลฟ์สดเล่นกับผัวเมียแล้วเล่นน้ำอยู่ในหนทางพุ่น
<laughs>
อืม
มาอายมา
มาแล้วบ้านน่ะ เป็นประดนดอกก็แค่สี่นาทีก็พอ
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ พาก่อนสิหาใหม่แล้วมีแหลมๆมาจิ้มนี่ เฮ็ดบ่ได้ มีมันบ่มีป้าย เอาผ้าแฝด มามาเด้อมาพา ตัวยายเนี่ยพี่น้องเด้อมาเด้อ
เวลาพาแล้วก็เอาไปขัวได้พี่น้องบ่ได้ขัวเลยมันบอกไปตากแดดก่อนว่ายาก้อน
พวกหมูคือกัน แล้วก้อนขัวเจียวนั่น มันเปียกไม่พอมันทันแห้งเนาะ
ต่อไปตากแดดก่อน
ไม่ ไม่มันก็บ่เป็นตากินนะสิ มันก็เหนียวเหนียวมันบ่เป็นตากิน โอ้ โอ้โอ้ตกไปพุ่นเลย เต็มคู่นี่เลยนี่พี่น้อง
อืม
เราทำนี่เกือบแล้วล่ะ
เธอเสร็จแล้ววะติ
เออ
คลิปนี้ถ่ายไว้โดนเด้อพี่น้องจ๋าเอาแค่สี่นาทีก็พอ แค่สี่นาทีพี่น้องก็ดูให้จบนะคะทุกคน
อืม
แค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายยายกร
บ๊ายบายพี่น้องอย่าลืมกด subscribe ยายสอนในก่อนนะคะ
ตะไคร้ใบมะกรูดให้หน่อยเด้อ
อืมบ๊ายบาย